สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่นักเรียนมาเรียนตามปกติ โรงเรียนบ้านหนองระฆัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งโรงเรียนของเราก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมีนายสุภชัยชัยงามเป็นครูใหญ่ในสมัยนั้น ปัจจุบันบริหารงานโดยนางวารุณีหมายสุขผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน และมีนักเรียนทั้งสิ้นดังนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองระฆังเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีการบริหารจัดการโดยนำนโยบายของสปทของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองลงสู่การปฏิบัติในเชิงรุก มุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยมีการสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยึดหลักธรรมาภิบาล การสร้างทีมงาน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และมีการดำเนินงาน ยึดหลักกระบวนการ พี ดี ซี เอ และมีการนิเทศติดตามแบบกัลยาณมิตร
ในส่วนของนโยบายที่นำมาปฏิบัติประกอบไปด้วย นโยบายสามสร้างเพื่อความยั่งยืน สร้างที่หนึ่ง สร้างโอกาส ที่มีทั้งความปลอดภัยในโรงเรียน เพิ่มโอกาสทางการศึกษาและนวัตกรรม สร้างที่สอง สร้างคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีกิจกรรมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นิเทศติดตามผลงาน และวัดประเมินผล สร้างที่สาม สร้างคุณธรรม มีการส่งเสริมพัฒนาด้านวินัย ส่งเสริมพัฒนาด้านจิตอาสา โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ในระดับสถานศึกษา ออกแบบกิจกรรม และได้นำไปใช้ในห้องเรียน แล้วนำกลับมาสะท้อนผล พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี มีนักเรียนเป็นกลุ่มเป้าหมายทุกคน พัฒนาการอ่านเขียน ขยายผลสู่การอ่านเข้าใจของนักเรียน โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ แต่ละขั้นอย่างมีประสิทธิภาพ
เบลอ อันเบลอเลยเบลอ
ปอ